สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยช่วงนี้เข้มข้นนะครับกีฬาอื่นเนี่ยอยากจะเอามานำเสนอแต่ว่ามันก็ร้อนแรงไม่เท่ากับประเด็นของลูกกลมๆที่มันอยู่กับผมมาแทบจะตลอดชีวิตเหมือนกันถ้าพูดถึงเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยอาจจะแวะเวียนกันหน่อยนะครับในช่วงคลิปเช้าเนี่ยพูดถึงไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แต่ว่ามันมีดีลด่วนชวนช็อปจริงๆสำหรับนักเตะคนนี้ที่ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดนะครับว่าจะปิดดีลกับทีมใหม่ได้เร็วขนาดนี้แล้วก็ลืมคิดไปเลยว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเสือปืนไวแล้วก็ชอบอะไรสไตล์นี้ซะด้วยสำหรับมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับนักเตะที่เพิ่งจะยกเลิกสัญญากับการท่าเรือแล้วสโมสรสิงห์เจ้าท่าก็ขอบคุณ farewell เรียบร้อยไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่า UAD ครับธีราทรบุญมาทันก็รับหน้าที่เป็นนักข่าวเบอร์หนึ่งนะครับผมว่านี่คือฟาบริซิโอโรมาโนเมืองไทยอย่างแท้จริงนะครับอยู่ดีก็ create ทำคลิปเปิดตัวนักเตะใหม่ของปราสาทสายฟ้าก่อนสโมสรจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการซะอีกแต่ก็ดูแล้วคงได้รับไฟเขียวนะครับช้าเร็วยังไงก็ต้องรู้อยู่ดีซึ่งช่วงนี้เนี่ยบุรีรัมย์เขามาเก็บตัวที่บางบ่อเพื่อเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลถ้วยอีก3รายการที่เหลืออยู่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเดินทางไปแข่งขันนะครับในแถบกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลหรือแม้แต่การเดินทางไปต่างประเทศที่ต้องไปเยือนกงอันฮานอยในช้อปปี้ครับก็เลยอยู่ที่สมุทรปราการยาวๆไปเลยคือจริงๆหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้ยมันเป็นดีลที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ผมเองเนี่ยพอเห็นภาพปุ๊บโอ้โหอยากจะเขกกะโหลกตัวเองจริงๆคือมันเป็นจุดใต้ตำตอนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะหลงลืมกันไปว่าบุรีรัมย์เนี่ยให้ความสนใจมิกกี้ปฐมพลมาหลายรอบแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่สมัยเล่นอยู่กับเชียงรายต่อมาเทโรที่ยืมตัวกวางซงมหาภัยมาแล้ว BG เนี่ยก็ไปซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปล่อยมาให้กับการท่าเรือเอาเป็นว่าทุกช่วงเวลาของมิกกี้ปฐมพลเวลาเจอกับบุรีรัมย์เนี่ยเป็นนักเตะที่สร้างปัญหาให้กับปราสาทสายฟ้าตลอดเลยถ้าใครติดตามไทยลีกมาหลายฤดูกาลทีมที่มิกกี้เล่นเนี่ยอาจจะเป็นทีมใหญ่ในช่วงหลังแต่ก่อนหน้านี้ผลงานโดยส่วนตัวของเขาเนี่ยเหมือนถูกโฉลกเวลาดวลกับบุรีรัมย์ตลอดนะครับแม้แต่ธีราทรบุญมาทันเองเนี่ยก็เคยโดนสร้างปัญหาและน่าจะรู้ดีว่าปฐมพลเนี่ยน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับบุรีรัมย์ในการเติมเต็มขุมกำลังในครั้งนี้อย่างแน่นอนประกอบกับผู้เล่นหลายๆคนที่ไปอยู่กับบุรีรัมย์ในตอนนี้อดีตก็เคยอยู่กับเชียงรายยูไนเต็ดที่มิกกี้อยู่ทั้งฉัตรชัยและก็พิธิวัฒน์การปรับตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยกลายเป็นว่ามาสมหวังแบบที่ไม่ต้องควักเงินแม้แต่แดงเดียวนะครับคือก่อนหน้านี้มันก็เคยมีข่าวระแคะระคายเหมือนกันว่าบุรีรัมย์เนี่ยก็เคยพร้อมที่จะซื้อตัวจาก BG เหมือนกันลามิกกี้เนี่ยไม่อยู่ในแผนจากการปลดเทกูซังในรอบแรกแต่ดีลนั้นเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของนักเตะเองเนี่ยก็มีข้อเสนอจากหลายสโมสรที่ยังเลือกได้แล้วสุดท้ายไปจบที่การท่าเรือโดยไปพร้อมกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนก่อนหน้านั้นก็เคยคิดจะซื้อเหมือนกันตอนที่อยู่เชียงรายแต่ค่าตัวเนี่ยอาจจะถูกเรียกเป็นหลัก10ล้าน และณตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเกรดทีมชาติบุรีรัมย์ไม่มีทางจ่ายแน่นอนเพราะถ้าเกิดต้องทุ่มเงินระดับ8หลักเนี่ยคุณเนวินก็เอาไปลงกับต่างชาติน่าจะคุ้มค่ากว่าแล้วก็เป็นแนวทางของบุรีรัมย์มาตลอดจนในวันนี้ทุกอย่างมันลงตัวนะครับได้มาแบบฟรีๆแต่โผล่เปิดตัวเป็นคนแรกซะงั้นในซีซั่นใหม่ทั้งที่ชินภัทรลีออดน่าจะเป็นดีลแรกๆของนักเตะไทยซึ่งบอมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เคยร่วมงานกับปฐมพลมาแล้วสมัยที่อยู่เชียงรายกลายเป็นว่าตอนนี้ยุคเรืองรองของกว่างโซ้งมหาภัยที่สามารถเบียดบุรีรัมย์แย่งแชมป์ไทยลีกได้แกนหลักแทบจะครบทุกคนเนี่ยถูกปราสาทสายฟ้าสอยเข้ามาเป็นสมาชิกของทีมกันหมดแล้วซึ่งความน่าสนใจก็คือว่าช่วงที่ผ่านมากับการท่าเรือเนี่ยโอกาสลงสนามอาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยฟอร์มก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาแต่แฟนท่าเรือเนี่ยไม่คิดแบบนั้นนะครับเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียคือสื่อสารชัดเจนเลยแหละครับหลังเห็นว่าปฐมพลเนี่ยไปซ้อมกับบุรีรัมย์เรียบร้อยโดยเนื้อหาประมาณว่าที่อยู่กับสโมสรเนี่ยบอกเจ็บลงเล่นไม่ได้สโมสรตรวจหายังไงก็ไม่เจอแต่สามารถไปตรวจร่างกายกับทีมใหม่ผ่านและก็ส่งสัญญาณว่าเตรียมให้การต้อนรับแน่นอนเมื่อปฐมพลกลับไปเยือนทีมเก่าอย่างแพทสเตเดียมถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการเอ่ยชื่อนักเตะอย่างเป็นทางการแต่ timing ของข่าวมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ปฐมพลเนี่ยไปโผล่ในคลิปของธีราทรเอาเป็นว่าสาเหตุแท้จริงจะเป็นยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่านี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่จะสร้างสีสันในเกมคู่ระหว่างการท่าเรือกับบุรีรัมย์ในซีซั่นหน้าแน่นอนส่วนในเชิงความคุ้มค่าสำหรับดีลนี้ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นดีลสายฟ้าบุรีรัมย์เนี่ยกำไรตั้งแต่เซ็นสัญญามาแล้วนะครับเพราะผมเชื่อว่าด้วยเงื่อนไขข้อเสนอต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ขาขึ้นของปฐมพลที่จะมาเรียกราคาสูงปี๊ดเหมือนสมัยที่เขายังมีชื่ออยู่ในสารบบของทีมชาติแต่นี่คือเวทีในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งกับสโมสรที่เป็นบิ๊กเนมที่สุดของเมืองไทยแถมยังได้เงินค่ายกเลิกสัญญาจากการท่าเรืออีกผมถึงมองว่าสิงห์เจ้าท่าใจร้อนไปนิดนึงนะครับถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ยถึงแม้จะไม่ไปกันต่อด้วยเหตุผลอะไรก็ตามการที่นักเตะยังมีสัญญาอยู่แล้วพอจะขายได้ผมว่าเล็กๆน้อยๆก็ควรจะหาทางออกร่วมกันถ้าจำกันได้ตอนที่บุรีรัมย์ปล่อยพีรดลมาอยู่กับการท่าเรือตอนนั้นนิวฉ่ำเนี่ยก็เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกประมาณ1ปีสรุปคือการท่าเรืออยากได้นักเตะก็อยากกลับมาค้าแข้งที่กรุงเทพการท่าเรือก็ยังต้องจ่ายค่าตัวให้กับบุรีรัมย์เลยในราคา8ล้านบาทสุดท้ายไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามแต่ในเชิงการค้าสำหรับผมเนี่ยการท่าเรือก็ขาด Technical Director หรือว่าพวกฝ่ายเทคนิคที่จะช่วยอ่านเกมแล้วก็ประเมินสถานการณ์หรือว่าที่ปรึกษาก็ได้ครับที่พอจะต้องเข้าใจว่าการปล่อยนักเตะในเกรดนี้ไปสโมสรคิดว่านักเตะหมดใจมีปัญหากันหรือจะไม่ใช้งานตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่ในมุมของธุรกิจฟุตบอลความคุ้มค่าแล้วก็การประเมินการลงทุนกลายเป็นดีลที่ท่าเรือขาดทุนย่อยยับเพราะตอนไปเอาตัวมาจาก BG ก็มีราคาที่ต้องจ่ายใช้งานก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแถมสุดท้ายต้องไปเสียอาวุธให้กับทีมคู่แข่งที่อยู่ในกลุ่มหัวตารางด้วยกันแบบน่าเจ็บใจโดยที่ไม่ได้สตังค์แม้แต่แดงเดียวคราวนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตแน่นอนคือมันมีภาพจากสโมสรซึ่งชัดเจนว่าเป็นระยอง FC เนี่ยปล่อยภาพมาก่อนเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นในไทม์ไลน์ของข่าว เมื่อวานที่ผ่านมาโดยบรรยากาศเนี่ยรวมตัว 16 ทีมสโมสรในไทยลีก 1 ประชุมกันที่อัฒจันทร์ในโซน E ของสนาม BG Stadium พร้อมกับการจัดแจงมี Presentation คุยกันในหลากหลายประเด็นซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนแล้วก็อาจจะเป็นวาระต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะการนัดพูดคุยกับ 16 ทีมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแล้วตัวเป้งๆไปปรากฏตัวทั้งนั้นเลยของทีมใหญ่โดยเฉพาะการมีคุณประวินอันนี้ชัดเจนเป็นเจ้าภาพหมดแล้ว BG เป็นโต้โผแน่ๆนะครับถึงนัดประชุมตรงนั้นแต่คุณเนวินชิดชอบของบุรีรัมย์ไปโผล่ด้วยเนี่ยชัดเจนว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญคราวนี้หลายคนว่าเฮ้ยประเด็นมันเป็นเรื่องลับหรือเปล่าทำไมระยองถึงเอามาลงในเพจสโมสรได้ไม่ใช่ความลับอะไรนะครับเพราะตัวแทนเจ้าที่ของไทยลีกทุกคนเนี่ยก็เข้าร่วมการประชุมด้วยคือมันเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องจากวันที่ 22 เมษายนที่มีการประชุมกันก่อนหน้านี้โดยไทยลีกเนี่ยได้แจ้งนะครับโปรแกรมการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ว่าจะเตะเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่การเบรกทีมชาติจะเบรกในช่วงไหนบ้างทัวร์นาเมนต์ซีเกมจะเอายังไงหยุดหรือไม่หยุดซึ่งล่าสุดตามโปรแกรมเนี่ยช่วงซีเกมจะมีการพักเบรกเพื่อให้สมาคมเนี่ยได้ตัวนักกีฬาที่พร้อมที่สุดไปล่าเหรียญทองคืนในฐานะเจ้าภาพเพราะถ้าเกิดว่าโปรแกรมลีกแข่งทับซ้อนกับทางซีเกมการขอตัวนักกีฬาก็จะไม่ full team แต่เมื่อวานนะครับบรรดาทีมใหญ่ๆเนี่ยก็มีการถกกันใหม่โดยตั้งคำถามกลับไปที่ไทยลีกเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดซีเกมที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะไม่ได้หยุดพักให้กับฟุตบอลลีกคือบอลลีกก็เตะไปตามเดิมแล้วก็ให้ทุกสโมสรเนี่ยร่วมกันส่งนักกีฬาทีมละ3คนไปให้กับทีมชาติได้ใช้งานเพื่อลงแข่งขันในซีเกมโดยอาจจะมีการ list รายชื่อในข่ายล่วงหน้าที่ทางนิชิกยะต้องการแล้วก็เจรจาในการขอตัวเพื่อชัดเจนว่าทุกทีมจะปล่อยใครหลังจากนี้แล้วโค้ชเนี่ยก็ไปดำเนินการวางแผนในการฝึกซ้อมได้เลยแต่เอาจริงๆนะครับผมเห็นตกลงกันแบบนี้หลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีการพูดแบบนี้พอใกล้ทัวร์นาเมนต์ปรากฏว่าไอ้ตัวที่เคยตกลงจะปล่อยให้ก่อนหน้านั้นดันฟอร์มดีในช่วงเวลานั้นสโมสรก็มีสิทธิ์จะไม่ปล่อยตัวอยู่ดีเพราะตามกฎฟีฟ่าเนี่ยซีเกมมันเป็นทัวร์นาเมนต์นอกปฏิทินฟีฟ่าพอจะไปแข่งกันจริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่หยุดลีกให้สโมสรเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยตัวอยู่แล้วหรือจริงๆนะครับต่อให้หยุดลีกให้สโมสรไม่ปล่อยก็ได้เลยกลายเป็นว่าแค่หัวข้อแรกเนี่ยก็งัดข้อกับสมาคมในแง่ของแนวคิดที่ไม่ตรงกันเพราะว่ามาดามแป้งในชัดเจนนะครับว่าซีเกมต้องเหรียญทองแต่ปัญหาคือเหรียญทองในมุมมองของนายกสมาคมเนี่ยต้องหยุดลีกไว้ก่อนซึ่งมันก็คือแนวคิดเดิมๆตั้งแต่เป็นผู้จัดการทีมแล้วพอขึ้นมาเป็นนายกการปรับโปรแกรมลีกที่ชัดเจนว่าให้หยุดพักในช่วงซีเกมเนี่ยบอกได้เลยนะครับไม่ใช่แนวคิดของสโมสรแล้วก็เป็นแนวคิดของนายกสมาคมนี่แหละพอมติของสโมสรมีการพูดคุยกันในวาระเมื่อวานที่ผ่านมามันก็ชัดเจนว่าความเห็นไม่ตรงกันแน่นอนส่วนอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะครับที่จะเล่าให้ฟังไว้ก่อนและผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นอีกแน่นอนกับการประชุมหลังจากนี้อาจจะเป็นในทุกๆเดือนหรือว่าในทุกๆ2เดือนอะไรก็ว่ากันไปคือมีการพูดคุยกันนะครับว่า16สโมสรในไทยลีก1ที่มาประชุมกันเนี่ยทาง BG เนี่ยเป็นโต้โผเสนอเลยนะครับว่า อยากจะให้ทั้ง16ทีมเนี่ยรวมตัวกันมาเปิดบริษัทใหม่เพื่อแยกตัวมาบริหารไทยลีกเองไม่ได้ขึ้นกับสมาคมเหมือนในปัจจุบันที่มีบริษัทไทยลีกเปิดขึ้นมาแต่ท้ายสุดการทำงานเนี่ยมันก็ยังคงรูปแบบเดิมๆอย่าง CEO ไทยลีกก็เป็นคุณนวลพันธ์ซึ่งเป็นนายกสมาคมอยู่แล้วกรรมการบริหารต่างๆก็เป็นคนของสโมสรซึ่งจะว่าไปเนี่ยถ้าพูดตามหลักนะครับทุกๆทีมจะบริหารงานส่วนกลางเนี่ยสุดท้ายก็ต้องโฟกัสกับงานของทีมตัวเองก็เลยมองกันว่าแบบนี้ทุกสโมสรก็รวมตัวกันแล้วก็บริหารจัดการลีกแล้วก็แบ่งสิทธิประโยชน์กันเองน่าจะดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยความชัดเจนในเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยมีการพูดกันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับว่ายังปิดดีลไม่ลงเพราะตัวเลขไม่น่าพอใจโดยมีการเอ่ยชื่อ True Vision ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมอยู่ณปัจจุบันว่าจากการพูดคุยเนี่ยตัวเลขใหม่ยังไม่น่าพอใจซึ่งก็ไม่ได้มีการบอกชัดเจนนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยค่าลิขสิทธิ์ในฤดูกาลใหม่จะเท่าไหร่จะเสนอไปเซ็น4ปีกันจริงไหมแล้วได้เพิ่มขึ้นเท่าเดิมหรือว่าน้อยลงเลยกลายเป็นว่าหลายสโมสรยังคงรอไม่ได้แล้วนะครับแต่การที่จะแยกตัวไปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนฤดูกาลหน้าก็ยังอยู่ในโครงสร้างของสมาคมกับบริษัทไทยลีกเดิมไปก่อนแต่นี่คือ meeting วาระแรกเลยนะครับที่มีการพูดคุยกันเพื่อทำเวิร์กช็อปที่เรียกว่าการศึกษาข้อดีข้อเสียแล้วก็เอาทุกสโมสรเนี่ยมาคุยร่วมกันแต่ฟุตบอลไทยนะครับทีมเล็กไม่ค่อยมีปากมีเสียงหรอกเพราะสุดท้ายเนี่ยบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจะประชุมทิศทางเป็นยังไงก็ต้องให้ทีมใหญ่ชี้นำแล้วก็ให้ข้อมูลเพราะเมื่อวานเนี่ยมีการพูดคุยกันด้วยนะครับว่าก็ศึกษาลีกของหลายประเทศมาโดยอาจจะพูดถึงเจลีกเยอะซะหน่อยว่ามันใกล้เคียงกับความเข้าใจของคนไทยเราว่าการจะแยกตัวมาบริหารจัดการลีกใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีเงินที่ทุกสโมสรเนี่ยต้องลงขันร่วมกันนะครับเป็นค่าสมาชิกของบริษัทไทยลีกรูปแบบใหม่ที่จะเปิดกันเองโดยสโมสรทั้ง16ทีมซึ่งก็จะเป็นค่าสมาชิกรายปีแต่ว่าตัวเลขเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าเท่าไหร่เพราะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยทุกสโมสรนะครับที่ลงเล่นในแต่ละลีกที่เขาจัดการกันเองเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายในทุกๆปีอย่างเช่นทีม J2 ก็ต้องจ่ายพอขึ้น J1 ก็ต้องจ่ายเหมือนกันแล้วไอ้ค่าสมาชิกเนี่ยมันก็เป็นค่าสมาชิกคนละอย่างกับที่เป็นสโมสรสมาชิกของสมาคมด้วยไอ้ตัวเลขนั้นก็ต้องจ่ายทุกปีนะครับปีนึงประมาณสัก 3,000 บาทเป็นค่าสมาชิกภาพของสโมสรแต่ว่าพอแยกตัวมาทำธุรกิจพร้อมกันเนี่ยมันต้องมีเงินลงขันเพื่อเอาไปลงทุนในการจัดการบางเรื่องโมเดลก็ยังออกมาไม่ชัดเจนนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขามีการประเมินแล้วก็ตีตัวเลขว่ามันจะดีกว่าที่เป็นอยู่แน่นอนกับการรับเงินเป็นค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในตอนนี้ที่ทีมละ10ล้านบาทสมัยก่อนเนี่ยมันได้20ล้านแล้วก็เคยมาดีในช่วงหนึ่งคือบวกอีก5ล้านเป็นงบจาก FIFA FA Development นะครับที่เขาให้มาว่าถ้าสโมสรจะได้เพิ่มเนี่ยก็ต้องส่งเรื่องในการปรับปรุงสนามในเรื่องของการทำการตลาดให้กับสโมสรอะไรก็ว่ากันไปแต่พอเจอโควิดตูมเดียวนะครับฟุตบอลไทยตอนนั้นโอ้โหมารุมมาตุ้มเละเทะไปหมดเลยตอนนี้ก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่จะเอาสิ่งพวกนี้กลับมาพูดคุยแล้วก็ปัดฝุ่นกันอีกครั้งคราวนี้แนวคิดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะตอนที่คุณประวินเป็นหนึ่งในสภากรรมการอุปนายก ที่คุณนวลพันธ์เลือกตั้งมาเนี่ยสามประสานนะครับมีคุณเนวินมีคุณแป้งและคุณปิ๊บเนี่ยก็มีการพูดคุยแนวทางนี้ถ้าจำได้เนี่ยนะครับคุณปวินเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับผมแล้วก็พี่บับเบิลด้วยในรายการ The South Stand Live เป็นเทปพิเศษนะครับว่าไทยลีกจะทำอะไรบ้างตอนที่ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นอุปนายกสมาคมจะมีการเปิดช็อปทำนู่นทำนี่หาเงินเข้าไทยลีกไม่ได้รอเงินจากสปอนเซอร์อย่างเดียวผมว่าโมเดลนั้นแหละมันจะถูกนำกลับมาทำแต่ไม่ได้เกิดขึ้นในการที่คุณปิ๊บเนี่ยไปบริหารจัดการสมาคมเพราะตอนนี้ออกมาแล้วแล้วก็ชัดเจนว่าพอทำได้ในมุมของสโมสรก็คงจะเดินเกมมันเองเพราะมองว่าณตอนนี้ผู้บริหารสิทธิประโยชน์อย่างแพลน B เองเนี่ยก็การันตีรายได้ให้ปีหนึ่ง400ถึง450 ล้านถามว่าตัวเลขเยอะไหมเนี่ยผมว่าตัวเลขมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับแต่ทุกสโมสรอาจจะคุยกันแล้วก็ทีมใหญ่เนี่ยคิดว่าถ้าหากันเองอาจจะหาได้เยอะกว่านี้มันก็เป็นแนวทางที่เจ้าของทีมหลายคนเนี่ยอาจจะคิดได้เพราะว่าก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักการเมืองคือหลากหลายสายงานอาชีพกันทั้งนั้นแล้วก็ควักเงินทำฟุตบอลกันเนี่ยปีหนึ่งก็หลายร้อยล้านซึ่งในที่ประชุมเนี่ยก็มีแนวคิดที่แตกต่างจากที่ไทยลีกและก็สมาคมมองในช่วงที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้ไทยลีก1เนี่ยจะต้องพยายามช่วยไทยลีก2แล้วก็ไทยลีก3แต่ว่าณตอนนี้ไทยลีก1อาจจะไม่คิดแบบนั้นนะครับคงคิดว่าถ้าเกิดทำให้ไทยลีก1โตได้แล้วมีรายได้เพียงพอเลี้ยงตัวเองได้ถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยไปช่วยลีก2และก็ลีก3แต่ถ้าเกิดว่ามาเตี้ยอุ้มค่อมกันแบบนี้ลีก2กับลีก3ก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้และก็จะถูกเรียกว่าเป็นลีกลูกเมียน้อยอยู่แบบนี้ทั้งที่จริงๆเนี่ยแต่ละลีกมันมีมูลค่าเป็นของตัวเองแต่ถูกกีดกันในเรื่องของสิทธิประโยชน์มากกว่าที่ว่าสินค้าค่ายนู้นค่ายนี้ก็เข้ากันไม่ได้เพราะอาจจะมีความขัดแย้งในเชิงธุรกิจกับสินค้าที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทีมชาติและก็ไทยลีกอยู่ณขณะนี้โดยหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการพูดคุยประชุมกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อศึกษาข้อดีข้อเสียแล้วก็อาจจะเริ่มทำในฤดูกาลนู้นเลยนะครับก็คือ 2026 ถึง 2027 แต่ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดบันดันติดขัดในฤดูกาลหน้าขึ้นมาเผลอๆโปรเจกต์นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่ากำหนดแต่ในมุมผมเนี่ยมันก็ต้องศึกษาโอ้โหรอบด้านเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของลิขสิทธิ์สิทธิประโยชน์ต่างๆนะตอนนี้ที่ทีมชาติกับสโมสรมีเงินเข้าผ่านทางสมาคมฟุตบอลแล้วก็แผน B เนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงกันเป็นสัญญาระยะยาวอย่างบางเจ้าเนี่ยอาจจะเซ็นผูกพันไปแล้วอีกประมาณ 3-4 ปีแล้วมันก็มีเงื่อนไขว่าซื้อทีมชาติแล้วต้องมาพ่วงลีกด้วยแล้วถ้าเกิดลีกจะแยกตัวไปจัดการเองแล้วเงินส่วนนั้นจะทำยังไงคือฟังแล้วเนี่ยก็มันดีแต่ว่าเรื่องนี้นะครับถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นนะในยุคของนายกวรวีคุณเนวินเนี่ยเป็นโต้โผผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไปแล้วด้วยนะครับว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าภาคีสโมสรคือรวมตัวกันแล้วก็คิดว่าอยากจะแยกตัวออกมาเพราะความไม่ชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยสิทธิประโยชน์เนี่ยมันจ่ายกันยังไงสโมสรได้คุ้มค่าไหมแล้วท้ายที่สุดพอเปลี่ยนยุคมาอยู่ในมือของท่านสมยศก็ดีมาอยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายพอมันก็เละตุ้มเป๊ะมาเหลือ0 บาทจะกลับไปสู่จุดเดิมเนี่ยมันก็ยากแล้วและหลายดีลในตอนนี้นะครับผมก็ทราบข่าวว่าเอาแผน B เขาก็ถอย ให้ทางฝั่งของสมาคมเนี่ยได้เข้าไปบริหารจัดการในการคุยเรื่องของสิทธิประโยชน์เองฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมว่าทุกฝ่ายก็พยายามหาทางรอดดังนั้นไอ้สิ่งที่บอกว่ารวมกันเราอยู่มันก็อาจจะไม่จริงเสมอไปซึ่งหลังจากนี้คงต้องรอทางฝั่งของสมาคมเนี่ยออกมา action เหมือนกันนะครับว่าจะเอายังไงเห็นด้วยไหมกับแนวทางในการแยกตัวออกมาเอาแล้วถ้าเกิดแยกตัวออกปุ๊บเนี่ยไอ้หนี้สินที่สมาคมจะต้องใช้หนี้จากคดีฟ้องร้องต่างๆที่มันก็มีเรื่องของลีกเนี่ยมาเกี่ยวดองหนองยุ่งด้วยเนี่ยจะไปหาเงินส่วนไหนมาชดใช้ไอ้ลำพังโครงการคนไทยรักบอลไทยมันจะเพียงพอจริงหรือเปล่าก็ต้องรอคุณแป้งเนี่ยออกมาชี้แจงว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าป่วยอยู่นะครับเดี๋ยวหายปุ๊บเนี่ยน่าจะมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งของสมาคมออกมาพูดบ้างปิดท้ายนะครับแถมเรื่องของตลาดซื้อขายสักหน่อยนึงแล้วกันก็อดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะแซมให้ตลอดนะครับพอรู้เรื่องอะไรมาก็ชวนพวกเราคุยนั่นแหละผมว่าไมเคิลฟอลเคสกาทุกคนจำได้นะครับนี่คือประตูที่เคยอยู่กับไทยลีกมาอย่างยาวนานเฝ้าเสาให้กับแบงคอกยูไนเต็ดมาหลายฤดูกาลนะครับก่อนที่จะหมดสัญญาในช่วงปลายปี 2023 และพอแยกทางกับแข้งเทพเนี่ยเจ้าตัวก็กลับไปค้าแข้งให้กับทีมในดิวิชั่น 1 ของเดนมาร์กซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของตัวเองนะครับซึ่งลีกนี้เนี่ยก็เป็นลีกที่น่าจะคุ้นเคยกับคนไทยเหมือนกันเพราะเป็นลีกที่นิโคลัสมิเคลสันลงแข่งขันอยู่กับทีม OB โอเดนเซ่นั่นแหละครับคือผมได้ข่าวมานะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยสนใจอยากจะ comeback กลับมาเฝ้าเสาในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งก็เลยลองไปค้นดูว่าเฮ้ยโปรไฟล์ตอนไปเล่นที่เดนมาร์กหลังจากที่หายจากลีกไทยไปเนี่ยเขาลงสนามต่อเนื่องหรือเปล่าปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมา16เกมเนี่ยฟอร์เคสการ์ดก็ลงเล่นต่อเนื่องเลยนะครับแต่ว่าเสียประตูเยอะมาก33ลูกแล้วก็เก็บ clean sheet ได้เพียงแค่4นัดซึ่งดูเหมือนว่าสัญญาของเขากับต้นสังกัดเนี่ยจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยทำให้นายด่านในวัย34ปีอาจจะเปิดโอกาสรับข้อเสนอกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งโดยได้ข่าวว่ามี2สโมสรนะครับที่สนใจในตัวของเขานั่นคือการท่าเรือและก็ชลบุรีฉะนั้นแน่นอนว่าการกลับมาในภาคนี้ไม่มีทางหรอกครับที่ฟาวเคสกาจะมารับเงินเดือนหลักล้านเหมือนสมัยยุคกับแข้งเทพตอนนั้นบอลไทยมันบูมจริงๆนะครับแต่พอยุคหลังจากฟองสบู่แตกเกิดโควิดก็เหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์นะครับเงินเดือนของตัวต่างชาติแพงๆในช่วงหลังเนี่ยมันก็แทบไม่ได้เกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าการกลับมาตรงนี้มันก็ต้องมีจุดเชื่อมโยงเหมือนกันนะครับว่าเขาอยากกลับมาทำงานกับใครซึ่งมันน่าคิดจริงๆนะครับอดพูดถึงไม่ได้เพราะมาโน่โพกิ้งตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวพัวพันกับการท่าเรือไม่แน่เหมือนกันนะครับเกิดสิงห์เจ้าท่าสามารถปิดดีลลงล็อกกับประตูรายนี้ได้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณไกลๆก็ได้ว่าเขาอาจจะได้กลับมาร่วมงานกับอดีตเจ้านายเก่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าการท่าเรือมีนัดว่าจะเปิดตัวโค้ชใหม่1มิถุนายนตามที่คุณนนท์พันธ์ล้ำซำเนี่ยได้บอกในงานเลี้ยงส่งปิดฤดูกาลของสิงห์เจ้าท่าผมว่ามีแววเหมือนกันนะครับโค้ชอาจจะมาก่อนแล้วเดี๋ยวฟาเคสกาดคงเลือกอีกทีหนึ่งว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะลมหวนกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งคือตอนนี้ข่าวมันก็เป็นสีสันนะครับอย่าไปเอาอะไรมากเพราะว่าโปรไฟล์ของนักฟุตบอลเนี่ยมันถูกเสนอไปได้กับทุกทีมอยู่ที่ว่า1ใครจะจ่ายไหว 2เป็นนักเตะที่ทีมต้องการหรือเปล่าช่วงเวลาแบบนี้มันก็ฝุ่นตลบเป็นธรรมดาถือว่าเป็นข่าวให้พวกเราได้คุยและก็รู้ความเคลื่อนไหวของทุกๆสโมสรก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่ละกันทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐขอบคุณ follower ด้วยนะครับที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่อยๆกระดึบกระดึบมาใน Facebook นะครับ 44,000 ใน YouTube ก็คงเดินหน้านะครับ 300,000 กว่าต่อเนื่องแต่ตั้งใจว่าจะ 400,000 500,000 ภายในปีนี้เนี่ยมันยากจริงๆไม่รู้ว่าต้องทำคอนเทนต์ดราม่าขนาดไหนแต่บอกตรงว่ามันก็ไม่ใช่ทางยังไงก็แวะเวียนมาดูกันเรื่อยๆจะขอบคุณมากเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ